โอ้โหตอนนี้กลิ่นหอมนะครับ คั่วแคเขียด ครับเราก็ไปเก็บ ใบมาใส่ เก็บใบมาใส่คั่วแคเขียดครับ อันนี้ใบครับ
ใบก้านเถิง
ใบก้านเถิง
ใส่ผักทุกอย่างที่ใส่
ใบก้านเถิงใส่ดอกที่ตัวครับอย่างนี้
ดอกข่า
ใส่ดอกข่าตัวครับ
ตูน
เก็บตาม รอบรั้วบ้านเราครับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ครับ เอาจะไข่สัก 2-3 หัว พอ ครับขอผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้ ผักละ จะไข่ตะไคร้ ดอกยังไงเนี่ย
ค่ะ
ดอกข่าเนี่ย ใบพลู
นี่ใบแค
ใบแคครับ
ผักแค
นี่ครับดอกเห็นปะ
ดอกข่า
ลืม ดอกข่าครับนี่ เด็ดออกก่อนครับเป็นอี นี่ใบอย่างนี้
ใบเล็บครุฑ
นี่ใบเล็บครุฑ
ผักชีผักแค
ผักชีลาวกะ
ผักชี
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งอันนี้ใบ
นี่อย่างนี้
นี่ผักแค
นี่ผักแคครับ ใบใหญ่ๆตะกี้ครับ นี่หรอ
นั่น ผักก้านเถิงบ้านเฮาว่าเรียก
ผักก้านเถิง
ก้านเถิง
ผักละชะโอมครับ
นี่ตูน
นี่ตูนครับ นี่ครับผักมันนี่มันต้องใจหนักๆครับ ในการทำคั่วแคเขียดครับ มี ถั่วฝักยาวตัวครับ แล้วก็ มะแขว้งครับ มะเขือพวงครับนี่
มะเขือพวง
มะเขือพวง เห็ดลมครับ เห็ดลม เห็ดอะไรภาษากลาง
เห็ดลมเห็ดลม
ภาษากลางเป็นห้อง
สายกลางหมู อันนี้ผักเรียบร้อยละ
ผัก สมุนไพรเพียบเลยครับนี่
นี่ผัก
นี่จะไข่ซอยครับ ตำจะไคร้ก่อนครับ ตำตะไคร้ก่อน หอมแดง แกะหอมแดงก่อน แล้วก็กระเทียมครับ มันต้องเอามาตำรวมกันด้วยเนอะ
ใส่นิดหน่อย
ครับก็ตักกะปิใส่ครับ ใส่นิดหน่อยวะเต็มจ้อนครับ
พริกแดง
พริกครับอันนี้มันมามีสูตรตายตัวครับ
พริกป่น
ชอบอย่างเยอะก็
ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย
ครับโอ้โหพริกนี่เป็นพริกแดง พริกแดงเอาไปจีก่อนครับ
ขมิ้น
แล้วก็มาตำครับ ใส่ขมิ้นตัวนะครับนี่ขมิ้นใส่ นี่เป็นความชำนาญ ของคนทำนะครับเนี่ย ผมมีส่วนผสมตายตัวครับเนี่ย รับรอง อร่อยครับ ดังไฟครับก่อไฟเราจะเอาเขียดมาย่างครับ ดังไฟก่อน <coughs> ควันครับ ดังไฟครับใส่ถ่านก่อนครับ ใส่ถ่านเดี๋ยวเราจะย่างเขียดโอ้โห นี่ครับ นี่ครับ วัตถุดิบพระเอกของเราครับ เขียดครับผม เขียดนี่เราซื้อมาเนาะ
ไปเสาะก่อนกลางตรง
เดี๋ยวถ้าใครถนัดก็ ไปส่องตอนกลางคืนได้นะครับตอนกลางต้งกลางนาครับนะครับ เขียดบ้านๆเราครับ เขียดน้อย ถ้าใครขี้ข้านไปซอกก็ไปซื้อต่ำกาดครับ แล้วเขียดเขาก็จะมาเลี้ยงกัน เขียดนี่เอาขี้มันออกเหรอ
ออกอะ นี่ไข่
เขียดต้องเอาขี้เอาไส้มันออกตัวครับ โอ้โหนี่มีไข่ตัวครับเนี่ย โอ้โห ไข่เขียดครับ ครับอยู่กับบ้านทำอาหารไปครับก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปเนาะ มันนักก็น้อยครับ ไปส่องเอาต่ำกลางต้งกลางนาก็ได้ครับเขียด ครับก็ที่จะหั่นเครื่องปรุงก็ใส่นักนะครับเพราะว่าได้เขียดมานักครับ นะครับ ต้องใส่เครื่องปรุงให้มัน เครื่องมันต้องถึงหน่อยครับเนี่ย นี่บ่ถึงมันจะคาวหน่อย
มันจะเข้า
ถ้าเครื่องมันบ่ถึงมันจะคาวครับ
เดี๋ยวไปย่าง
จากนี้ไปเขาก็จะไปย่างไฟครับ ไป ย่างไฟไปกันเลย
แดง
ครับก็ ทานแดงแล้วก็เอามาเลยมาย่างก่อนครับ นี่ครับอย่ามาย่างก่อน ครับ ครับหลังจากย่างไปก็ลองพลิกดูก่อนครับ ปีนดูก่อน แวบ โอ้โห นี่ครับ ครับเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ พลิกดูเหมือนกันครับป๊าดโอ้โห เหลืองเลยครับ ถ้าไฟแห้งเกินก็ต้องมันปีนมาหน่อยครับมันพลิกมาหน่อยเด้อ เดี๋ยวมันจะไหม้ครับ น่าจะพอดีละ แต่ต้องซุกนะครับ โอ้โห นี่ เหลืองละเหลืองเตรียมเอาไปตำกัน
ลาบ
เราจะต้องลาบก่อนครับ
ใช่
ย่างเสร็จมาเราก็ ล้างทำรอบนะครับ ล้างให้มันสะอาด นี่จากนั้นเราก็เอามาลาบเลยครับ
ก็ปลายตีนก็ปากมันออก
นี่ครับลาบ กระดูกนี่ลาบแล้วละเอียดเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแบ่งให้ ญาติพี่น้องเขากินกันหลายๆคนได้ครับนี่ครับ นี่ครับ เอาเขียด
ตำกับพริก
ที่เขาลาบตะกี้นะครับ ไปตำก่อน ที่ลาบเสร็จแบบพอว่าตำมันก็นะครับ นี่ครับ จะได้กลิ่นกระดูกแบบ บ่รู้สึกว่ามีกระดูกอะครับ กระดูกนี่มันจะเนียนเลยนะครับ กระดูกของเขียดครับ สุดยอดเลยครับ สูตรนี้ครับ สูตรเด็ดเลย ของครัวบ้านริมทุ่งครับ สูตรนี้บ่เคยบอกใครนะครับ ถ้าใคร
อ่ะพอ
อดทนอดดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สามารถเอาไปทำได้เลยครับ แบบ สูตรคั่วแคเขียดหอมๆ โดยบ่มีกลิ่นคาวของเขียดเลยครับ
พอละ
นี่ครับ สีสันออกสีเหลืองๆ เหลืองๆ ส้มๆ ทองๆ ครับ อันนี้เป็นสูตรคุณแม่นะครับเนาะ แต่ก่อนเป็นคุณแม่ครับ บัดนี้ได้เป็นเลื่อนขั้นแล้วครับ เป็นคุณย่าแล้วครับ อันนี้กว่าจะได้กินนี่เมินนะครับ เป็นละเอียดอ่อนหน่อยนะครับเนี่ย ใครใช้สูตรนี้ก็
พอละ
เชิญเอาไปทำตามได้เลยครับ หมับ โอ้โห นี่ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป คั่วเลยครับ
คั่ว
ประมาณนี้ ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันพอประมาณ
ใส่น้ำพริกลงไป ปื๊ด ประมาณนี้ ครับ นำกระเทียมมาตุบเลยครับ นี่ครับ ใส่ปุ๊บ เอานี่ลงเลยครับ โอ้โห กันนะครับ เห็นไหมครับ เอามาลงคั่วเลยครับ โอ้โห กลิ่นเริ่มฉุนเลยครับ ใส่น้ำเปล่าหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปเขาก็ใส่น้ำแหมหนึ่งปากก็ได้ หนึ่งทัพพี โอ้โห กลิ่นมาอย่างแรงเลย หอมมากเลยครับ ถ้ารู้สึกว่าคั่วไปแล้วมีกลิ่นหอมเขาก็
ผักลง
เอาผักที่เราเตรียมไว้ครับ สปะผักนะครับ ก็เอาผักมาลงเลยครับ โอ้โห ผักลงเลยครับ
ลงถึงหมูเลยหมดนะ
ลงทั้งหมดเลยครับ สมุนผักไทย ลงเลยครับ โอ้โห เต็มกระทะครับตอนนี้ นี่ครับ เราคั่วด้วยกันหมดไปเลย เดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงพ่อง คั่วแคเขียดครับ โอ้โห ไฟแรงพอประมาณนะครับ นี่ครับ อีจะไหม้นะครับตะลีหน่อย กลิ่นผักออกเลยครับ
คั่วพอประมาณเดี๋ยวเราก็เอาน้ำเข้าใส่
เติมน้ำอีกหน่อย
น้ำใส่
ปั๊บ ครับ ตั้งให้มันเดือดแล้วก็ปิดฝาเลยครับ
ปิดฝาไว้สักกำ
ฝามาปิดไว้ ไฟก็ประมาณปานกลางนี่ครับ เดือดก็คือผัก คือพวกผักมันสุกครับ สักนาทีนะครับเนาะ โอ้โห โอ้โหตอนนี้กลิ่นหอมนะครับ โอ้ข้าวนึ่งเข้าไป งดขนาดนี้ โอ้โหใส่ซุปไก่ด้วยวะนี่ครับใส่ซุปไก่ด้วยครับ สูตรนะครับ
ชูรสชูรส
ใส่ชูรส
น้ำมันแห้งเดี๋ยวเราน้ำแห้งเขาพอแล้ว
แค่เขียดน้ำนักไปก็ บะลำนะครับมันต้องเป็น แห้งแบบน้ำขลุกขลิกครับ คั่วแคเขียดครับ นี่ครับ สูตร คุณย่า ของครัวบ้านริมทุ่งครับ โปรดติดตาม กันด้วยนะครับ
ผักชีโรยหน้า
ใส่
ผักป้อม
ผักป้อมข้างหน้าด้วยนะครับ
บ้านเราของห้องว่าผักป้อม
ผักป้อมครับภาษากลางจะเป็นผักชีครับใส่ผักชีปุ๊บ แล้วก็ปิดไฟ เพราะว่าผักชีนี่มันสุกง่าย นี่ครับเวลาเรา ใส่ผักชีปุ๊บน้ำมันจะคลุกคลิกพอดีครับ หรือมันเหมือนกับจะมามีน้ำนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสูตรสำเร็จ คั่วแคเขียดของ ครัวบ้านริมทุ่งครับนี่ของสูตรคุณย่าครับผม เดี๋ยวเมนูหน้าจะมีอย่างมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลย นี่ครับ ลองชิมดูครับลองขนาดไหน รสชาติ นี่ครับคั่วแคเขียดครับ อาหารของบ้าน อาหารของนางภาคเหนือบ้านเราครับ เนี่ยบ่มีความคาวของเขียดเลยครับ